เชื่อบ่พี่น้องว่าสาวหล้าหาถิ่มลูกสาวหล้าไปเฮ็ดงานตอนลูกสาวหล้าได้เดือนหนึ่งกับครึ่งเนาะ แบบว่าเพิ่นยังแบบว่าบ่เห็นแม่เลยยังบ่เห็นหน้าแม่เลยหั้นนะพี่น้องเพราะเด็กน้อยเดือนหนึ่งกับครึ่งคือแบบว่ายังบ่เห็นหุ่งเนาะพี่น้องเนาะเว้าตามตรงงานอยู่ไทยสิบห้าปีสาวหล้ามีหลายๆอย่างในชีวิตเนาะพี่น้องและที่สำคัญสาวหล้ามีลูกที่น่าฮักทั้งสองคนเนาะแล้วก็ที่สำคัญไปกว่าหั้นสาวหล้ามีสามีที่น่าฮักที่แบบเป็นทุกอย่างให้ชีวิตของสาวหล้าได้เลยเนาะก็คือพ่อแพตตี้เนาะพี่น้องสบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel อีกแล้วเด้อมาพบมาพ้อกันอยู่ห้องนอนเด้อพี่น้องมื้อนี้คนน้อยก็หลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วกินนมเบิดขวดหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องส่วนพ่อแพตตี้ค่ะก็ยังบ่ทันเข้ามาง่ายพี่น้องเอ้ยพ่อแพตตี้เป็นคนที่นอนดึกตื่นเช้าเนาะพี่น้องประมาณสี่ทุ่มพู้นแหละจั่งสิเข้ามานอนตื่นก็ประมาณตีห้าตีสี่ตีห้าเพิ่นตื่นแล้วเนาะพี่น้องตื่นไปหานึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะส่วนสาวหล้าก็สิตื่นทีหลังทุกมื้อเลยเนาะพี่น้องพี่น้องมื้อนี้สาวหล้าก็สิมาเล่าเรื่องราวชีวิตให้พี่น้องฟังเนาะว่าอ่าสาวหล้าไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยนี่ค่ะตอนอายุเท่าใดอ่าแล้วก็มีแฟนตอนอายุเท่าใดเนาะแล้วก็มีลูกตอนอายุเท่าใดแล้วก็กลับมาอยู่ลาวปีใดเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องสาวหล้าก็สิเริ่มต้นจากคำว่าไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยปีใดเนาะพี่น้องสาวหล้าไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนี่ยคือแบบว่าสาวหล้าไปแต่ปีสองพันเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะปีสองพันเจ็ดสาวหล้าไปเฮ็ดงานอยู่ไทยแล้วเนาะพี่น้องตอนนั้นสาวหล้าจำได้ว่าสาวหล้าจบมสามเนาะพี่น้องอ่าจบมสามแล้วก็ดำนาแล้วอิหยังแล้วสาวหล้าก็ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะอ่าไปกับเอื้อยลูกพี่ลูกน้องเนาะพี่น้องเนาะอ่าพอไปเฮ็ดงานอยู่ไทยแล้วกับปีสองพันเก้าสาวหล้าก็สร้างครอบครัวกับพ่อแพตตี้เนาะพี่น้องก็คือว่าไปเจอกันเป็นแฟนคนแรกก็เว้าง่ายๆสาวหล้าสิเป็นคนบ่มีแฟนเลยเนาะพ่อแพตตี้นี่เป็นแฟนคนแรกแล้วก็เป็นคนเดียวเลยเนาะพี่น้องอ่าหลังจากนั้นก็อยู่นำกันมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะจนฮอดอ่าเจ็ดปีเนาะก็เลยปรึกษากันอยากมีลูกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่นำกันมาก็เจ็ดปีแล้วหั้นนะก็เริ่มสิมั่นคงในความรักแล้วเนาะก็เริ่มอ่ามีเรือนมีซานกับช่วงนั้นก็เริ่มสร้างเรือนแล้วเนาะพี่น้องก็เลยอยากมีลูกถ้าหากว่าอายุหลายกว่านี้จะมีลูกก็ย้านบ่มีย้านบ่อันย้านมีลูกบ่ทันใช้นะพี่น้องก็เลยพากันตัดสินใจมีลูกอ่าตอนอายุสาวหล้ายี่สิบสองปีเนาะพี่น้องก็คือน้องแพตตี้นี่แหละลูกคนแรกเนาะพี่น้องเนาะน้องแพตตี้น่ะสิเกิดปี อ่า วันที่สี่เดือนหกปีสองพันสิบสี่เนาะพี่น้องจำได้ถึงใจเลยว่าปีนั้นน่ะเป็นปีที่เขาเจ้าอ่ารัฐประหารอยู่ฝั่งไทยเนาะพี่น้องจำขึ้นใจเลยเพราะว่าหยัง เพราะว่าตอนที่สละอ่าสละน่ะท้องอยู่ไทยเนาะแต่กลับมาคลอดอยู่บ้านตัวเองกลับมาคลอดอยู่ลาวเนาะพี่น้องสละมาช่วงนั้นน่ะอ่าอายุครรภ์สละได้ประมาณแปด แปดเดือนกว่าเนาะพี่น้องสละตัดสินใจมาเองอ่ามาผู้เดียวหั้นนะพอปตี้มาส่งอยู่มุกดาหารแล้วก็สละก็ข้ามมาเองเพราะตั้งใจว่าสิมาคลอดลูกผู้เดียวแล้วก็ให้พ่อแพตตี้เป็นคนหาเงินเนาะพี่น้องเพื่อแบบว่า support ค่าใช้จ่ายนะพี่น้อง บัดสุดท้ายแล้วสละก็มีเรื่องบ่คาดคิดเนาะพ่อแพตตี้ก็ได้กลับมาคือเก่าอะนะพี่น้องเพราะว่าสละมีปัญหาในการตั้งครรภ์ของสละเนาะพี่น้องสละเป็นบวมหั้นนะอ่าสิเว้าก็ ถ้าหากอยู่ฝั่งไทยก็สิประมาณว่าครรภ์เป็นพิษหั้นนะพี่น้องสละก็จำเป็นต้องแบบ ผ่าเกิดเนาะบ่ได้เกิดธรรมชาติสละผ่าคลอดเนาะคืออย่างลูกสละคนแรกก็คือผ่าคลอดเนาะพี่น้องพ่อแพตตี้ต้องมาดูแลหั้นนะพี่น้องพอแพตตี้มาช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่เขาเจ้าแบบว่าเคอร์ฟิวเนาะเขาเจ้าประกาศว่า คนในบ่ให้ออกคนนอกบ่ให้เข้าเนาะพี่น้องเพราะว่าอ่าเขาเจ้ารัฐประหารหั้นนะ จำได้ขึ้นใจเลย อ่าอยากให้พ่อแพตตี้มา อ่าเฮ็ดจั่งใดก็อย่าขอให้เพิ่นมา มีวิธีเดียวเนาะพี่น้องก็คือลักข้าม <laughs> ยอมรับตรงๆเลยว่าลักข้ามพี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่าบ่กล้าปั๊มบัตรสปอร์ตออกเนาะเพราะว่าย้านแบบปั๊มพาสปอร์ตออกแล้วย้านเข้ามาบ่ได้หั้นนะพี่น้องเพราะว่าเราก็ยังต้องการหาเงินอยู่หั้นนะเพราะว่าเกิดเหตุการณ์รัฐประหารเราก็บ่รู้ว่ามันสิเกิดหยังขึ้นหั้นนะพี่น้อง อ่าก็เลยอั่นลักข้ามเรือน้อยเนาะพี่น้องช่วงนั้นก็เป็นช่วงฝนตกเนาะ น้ำโขงก็หลายแรงแต่พอปตี้แบบใจกล้าแรงแบบว่าอยากมาเห็นลูกเห็นเมียหั้นนะก็เลยลักข้ามมาเนาะก็มาอยู่ ประมาณอาทิตย์หนึ่งสละออกจากโรงพยาบาลแล้วแล้วก็ ข้ามไปคือเก่าก็ลักข้ามคือเก่าหั้นแหละพี่น้องอันนี้ก็ขอโทษเนาะ <laughs> ในสิ่งที่ว่ามันผิดกฎหมายนะพี่น้องก็อย่ามาเล่าให้พี่น้องฟังก็มีแต่ครั้งเดียวหั้นแหละที่อ่าลักข้ามเนาะพี่น้องเนาะแต่มีบัตรถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่กล้าปั๊มพาสปอร์ตออกย้านเข้าไปประเทศไทยบ่ได้คือเก่าเหตุผลก็คือเรื่องนี้เนาะพี่น้อง อ่าพอแพตตี้ก็ ก็ไปเฮ็ดงานคือเก่าสลาก็อยู่ต่อเนาะอยู่ต่อเพื่อสิเลี้ยงลูกหั้นนะแต่สลาก็อยู่ได้แค่เดือนหนึ่งกับครึ่งเนาะพี่น้อง เชื่อบ่พี่น้องว่าสลาหาถิ่มลูกสลา ไปเฮ็ดงานตอนลูกสลาได้เดือนหนึ่งกับครึ่งเนาะ แบบว่าเพิ่นยังแบบว่า บ่เห็นแม่เลยยังบ่เห็นหน้าแม่เลยหั้นนะพี่น้องเพราะเด็กน้อยเดือนหนึ่งกับครึ่งคือแบบว่ายังบ่เห็นหุ่งเนาะพี่น้องเนาะเว้าตามตรงสาวหล้าแบบว่าตัดสินใจถิ่มเพิ่นอยู่กับแม่ใหญ่ให้แม่ใหญ่เลี้ยงให้เนาะเพื่อไปหาเงินหั้นนะพี่น้องอ่าในความรู้สึกณตอนนั้นน่ะเงินก็อยากหาลูกก็อยากเลี้ยงแต่ก็ต้องก้ำกลืนฝืนทนตัดสินใจอ่าปะลูกไว้กับแม่ใหญ่ให้แม่ใหญ่เลี้ยงให้เนาะพี่น้องอ่าทางแม่ใหญ่เพิ่นก็รับเลี้ยงให้เนาะหลังจากที่สาวหล้าอ่าออกมาจากบ้านแล้วสาวหล้าก็ส่งเงินให้พ่อกับแม่ทุกเดือนเนาะพี่น้องบ่เคยขาดตกบกพร่องเนาะพี่น้องเนาะอ่าเรื่องเงินเรื่องคำสาวหล้าสิส่งให้ทุกเดือนเลยเนาะพี่น้องเพราะเป็นค่าเลี้ยงดูพ่อลูกหั้นนะพี่น้องค่าจู้ค่านมเนาะพี่น้องเนาะเดือนละ สี่ห้าพัน เนาะพี่น้องสาวหล้าสิส่งทุกเดือนทุกเดือนเป็นเวลาอ่าแปดปีเก้าปีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอ่าสาวหล้าให้แม่สาวหล้าเลี้ยงอ่าลูกคนโตสาวหล้านี่ค่ะแปดปีเก้าปีเนาะพี่น้องสาวหล้าก็จั่งได้กลับมาอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะในระยะแปดปีเก้าปีนั้นก็เฮ็ดให้สาวหล้าพลิกผันเด้พี่น้องสาวหล้าเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำเนาะพี่น้องเนาะสาวหล้าสามารถอ่าเฮ็ดเรือนได้เฮ็ดเรือนจนแล้วหั้นนะหลังจากเฮ็ดเรือนแล้วก็มีเงินเก็บอ่าก้อนหนึ่งเพื่อมาอยู่บ้านหั้นนะพี่น้องหลังจากอ่าตั้งแต่ปีสองพันสิบสี่หาปีสองพันยี่สิบสองสาวหล้าก็พร้อมในหลายๆอย่างในชีวิตเนาะพี่น้องในการเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะก็เลยพากันปรึกษากันว่าอ่าอยากมีลูกคนที่สองเนาะพี่น้องก็คือน้องพิงกี้นี่พี่น้อง <laughs> คือน้องพิงกี้กับอ่าน้องแพตตี้นี่ห่างกันประมาณแปดปีกว่าเนาะเกือบเก้าปีหั้นแหละอ่าสาวหล้าอ่าตัดสินใจมีอ่าลูกคนที่สองตอนอายุสาวหล้าสามสิบเนาะพี่น้องเนาะตอนมีลูกคนแรกอายุยี่สิบสอง <laughs> ตัดสินใจมีลูกคนที่สองตอนอายุสามสิบเนาะพี่น้องเพราะว่าณตอนนั้นน่ะมีความรู้สึกว่าเราก็พร้อมในหลายๆอย่างแล้วหั้นนะอ่าเราสิมีลูกคนเดียวบ่ในความรู้สึกของสาวหล้าสาวหล้าอยากมีสองเนาะพี่น้องเนาะก็เลยตัดสินใจมีอีกหนึ่งคนเนาะพี่น้องก็คือคนน้อยนี่เองคนน้องแพตตี้เนาะพี่น้องเนาะเอ้ยน้องพิงกี้เนาะสาวหล้าเฮ็ดงานอยู่ไทยเป็นเวลาสิบห้าปีเนาะพี่น้องเนาะนับตั้งแต่ปีสองพันแปดไปเนาะสองพันแปด สองพันเก้า สองพันสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สิบห้าปีเนาะพี่น้องสาวหล้าเฮ็ดงานอยู่ไทยเป็นเวลาสิบห้าปีสาวหล้ามีหยังแหน่ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยสาวหล้ามีชีวิตที่ดีขึ้นหลายเนาะพี่น้องสาวหล้ามีเรือนสาวหล้ามีที่สาวหล้ามีเงินเก็บเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดงานอยู่ไทยสิบห้าปีสาวหล้ามีหลายๆอย่างในชีวิตเนาะพี่น้องและที่สำคัญสาวหล้ามีลูกที่น่าฮักทั้งสองคนเนาะแล้วก็ที่สำคัญไปกว่าหั้นสาวหล้ามีสามีที่น่าฮักที่แบบเป็นทุกอย่างให้ชีวิตของสาวหล้าได้เลยเนาะก็คือพ่อแพตตี้เนาะพี่น้อง ถ้าหากว่าสาวหล้าบ่ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยสาวหล้าบ่ฮู้เลยว่าสาวหล้าสิไปพบเจอกับพ่อแพตตี้อยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละมันเป็นสิ่งที่สาวหล้าได้มามหาศาลก็คือครอบครัวที่ดีเนาะพี่น้องเนาะครอบครอบครัวที่มีความสุขเนาะพี่น้องถ้าหากบ่มีประเทศไทยนี่บอกตามตรงนะว่าครอบครัวสาวหล้านี่คือสิบ่มีความสุขขนาดนี้เนาะพี่น้องเว้าตามความเป็นจริงเนาะก็ต้องขอขอบคุณประเทศไทยหลายๆเนาะที่ให้ชีวิตสาวหล้าหลายๆอย่างเนาะให้ทางด้านการเงินให้ทางด้านชีวิตแล้วก็ให้ทางด้านคู่ชีวิตที่ดีเนาะพี่น้องอันนี้ถ้าหากบ่ไปไทยก็คือสิบ่ได้แบบนี้เด้พี่น้อง <laughs> นี่แหละพี่น้องอันนี้ก็คือเรื่องราวชีวิตของสาวหล้าเนาะว่าสาวหล้าไปเฮ็ดงานอยู่ไทยปีใดปีใดก็ตามที่สาวหล้าเว้าไปเนาะพี่น้องเนาะเล่าไปแล้วก็สาวหล้าได้หยังแหน่จากประเทศไทยได้ทุกอย่างเลยเนาะพี่น้องได้ทั้งลูกได้ทั้งสามีได้ทั้งเงินได้ทั้งชีวิตที่ดีได้ทั้งที่ทั้งทางได้ทั้งเรือนอยู่เนาะพี่น้องเนาะเว้าแบบรวมๆก็เลยเว้าแบบรวมๆก็คือได้ชีวิตที่ดีขึ้นทุกอย่างเนาะจากประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอขอบคุณประเทศไทยหลายๆเด้อที่ให้โอกาสสาวหล้ามีชีวิตที่ดีขึ้นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องอันนี้ก็คือชีวิตโดยรวมของสาวหล้าเด้อถ้าหากว่าพี่น้อง เอฟ ซี คนใดอยากรู้เรื่องราวใดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อถ้าหากสาวหล้าเฮ็ดได้สาวหล้าเต็มที่แล้วก็ยินดีสิเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะและที่สำคัญเนาะพี่น้องสาวหล้าก็ขอฝากให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเบิ่งโฆษณาเบิ่งคลิปให้สาวหล้าแหน่เด้อพี่น้องช่วงนี้คลิปสาวหล้าบ่ดันเลยเนาะพี่น้องเดือนนี้บ่ได้ถอนแน่นอนพี่น้องเอ้ยหาก็ได้เงินสี่สิบเหรียญเนาะ <laughs> สาวหล้าบ่ขอหยังหลายดอกพี่น้องสาวหล้าขอแค่เดือนละเดือนละ สามพัน กว่าบาท สี่พัน สาวหล้าก็ดีใจแล้วเนาะพี่น้องสาวหล้าบ่หวังหยังหลายเลยอย่างน้อยก็อยากได้เงินส่วนนี้มาซื้อนมให้คนน้อยเนาะแล้วก็มาใช้จ่ายในครอบครัวเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเพราะว่าการกลับมาอยู่ลาวของสาวหล้าก็บ่มีเวียกเฮ็ดงานทำเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องสาวหล้าก็ขอฝากพี่น้องส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะสาวหล้าก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนขอให้พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าแหน่เด้อสบายดีสวัสดีค่ะ